สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ชมหิมะกันต่อจ้า มาสวยๆมาสวยๆ ค่อนข้างลึกค่ะ ค่อนข้างลึก ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวสวัสดีค่ะ คุณอรุณีสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณพี่นิสาสวัสดีจ้า โอ้เบิ่งบ่เจ้าเบิ่ง เลิกได้หิมะอ่ะ สวัสดีค่ะ พี่วรรณาสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์ เดี๋ยว เล่นอะไรตรงนั้นมาเล่นนี่มา หิมะลึกมาก หิมะหลายค่ะ เลิกน้ำ เลี้ยว come ได้ come เลี้ยว come come ห้อยไส้ ทุยไทยทุยไทยโอ้ยเล่นบ่มียัน เล่นบ่มียัน <laughs> เล่นบ่มียัน เย็นมาก เย็นมาก อากาศมันสิแบบเย็นๆเลยค่ะ เย็นๆเจี๊ยบๆเลย เบิ่งความสูงตรงนี้ก็ได้ อันนี้ยังแบบประมาณเล็กน้อย ลีโอโวยวายลีโอโวยวาย อะไรล่ะลูก เดี๋ยวเบิ่งพุ่น พุ่น พุ่นผู้เพิ่นเล่นหิมะ ทวนทวนถ่วมหลังค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมัยพี่น้ำผึ้งสวัสดีจ้า ลีโอจมหิมะพุ่นเพเลียนไปเป็นหูลอดไปพุ่น <laughs> ข้างบ้านสวัสดีค่ะ คุณโฮมสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณบัวลอยป้าจ้า พุ่นเกาะหัว สวัสดีค่ะ คุณปารินา คุณ ยวนมาจ้า เห็นไหมบ่ งามงามสวัสดีค่ะ คุณอนันดา ขาวแล้วก็หนาวจ้าสวัสดีสุภูสุคนจ้า แบบ สุดยอดอะ สวยด้วย มันตกแล้วมีเกาะต้นไม้แดดออกค่ะมื้อนี้แดดออกนำ ก็เลยสวยๆเมื่อก่อนคือหอบทำมื้อนี้ สวัสดีค่ะ คุณพี่เครือวันสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากจ้า ขาวโพลนพุ่น ยังสายังสา ดีค่ะ เป็นอาการไม่ค่อยดีค่ะแม่ขวัญเมื่อวานไปฉีดวัคซีนโคโรนามาจ้ะ แขนยกบ่ขึ้นเลย ปวดกล้ามเนื้อแหม แต่ว่ามื้อนี้ดีขึ้นมาหน่อย มื้อคืนนอนก็ยาก นอนก็โอ้ยทั้งเจ็บทั้งโอย พลิกบ่ได้นะคะ มันเจ็บแขน คืออยู่ซื่อๆนี่บ่ปวดปานใด แต่ว่าบาดผู้เฒ่าเพิ่นฉีดเพิ่นคือบ่เจ็บบ่ปวดปานแม่ขวัญว่าซั่นดอก ไปฉีดวัคซีนมา ไปฉีดก็ยากค่ะวัคซีน ไปนั่งถ่ายโรงพยาบาลเนาะ เมิดพอดีฮอดคิวแม่ขวัญเมิดพอดีแม่วัคซีนเมิด โอ้ข่อยละงึดหลาย <laughs> นั่งถ่ายบักโดนถ่าวัคซีน บ่มีว่าซั่นเธอไปต่างเมืองบ่ว่าซั่น ไปอีกเมืองหนึ่งบ่นี่มีอยู่ว่าซั่นเด้คิวแรกแล้วเขามาถามแม่ขวัญก่อน ก็ว่าโอ้บ่ไปแล้วว่าซั่นเนาะ จักหน่อยว่า โดนเติบถ่าเป็นชั่วโมงเนาะถ่าวัคซีน วัคซีนเหมิดใส่คิวเจ้าของพอดี เพิ่นเลยว่าเออมีอีกอัน4เข็มอยู่ในเมืองว่าซั่นเด้ พากันเข้าไปในเมืองเด้อว่าซั่นเด้ส่งโตไป4คนนี่เขา บุ๊กไว้ให้เลย เขาจองไว้ให้เลย4เข็มสุดท้ายของเขา ก็เลยได้4คนมีอีกคนหนึ่งที่นั่งถ่านำกันเพิ่นเลยเสียสละไป สาวสวีเดน เฮ็ดหยังลีโอบ่หนาวติ เบิ่งลีโอแง่งอยู่พุ่นค่ะขาวๆ ฉีดแล้ว2ชั่วโมง3ชั่วโมงแรกก็บ่ปานใดค่ะ บานไปกินข้าวกลับมา ปวด ยกแขนบ่ขึ้น ค่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เออแม่นบ่ค่ะคุณพี่นิสา ปวดค่ะ ปวดแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเมื่อยๆบ่ย่างออกมาก็บ่จักดอกว่าเจ้าของเมื่อยค่ะ นั่งๆนอนๆอยู่ในบ้านอยู่ซื่อๆเบิ่งเบิ่งกระดิกหางกระดิกหางถ่าคน ลิ้ว ซ่าซ่าซ่า เรียนทั่วไปบ่ได้ <laughs> เป็นคู่อูดลูดไป <laughs> โอ้ยแล่นไปหาคน โพดโพบักม่วงบักแตงมันลีโอนี่แหละ <laughs> เฮ้ Han vill hälsa på ว่าเขาอยากสวัสดีเธอว่าซั่น ไปใช้อีกบานเนี่ยเลียนเขาป่าไวๆเด้อน่ะ แล่นเข้าป่าไวๆเด้อนั่น เฮ็ดงานบ่ายไปค่ะ ก็เลยว่า โอ้ Sa du? <laughs> Ja, han vill hälsa på det. Leo, kom! Ja. อยากไปสวัสดีเขาก็เลียนซุยไปซุยมา อ๋อ Leo kom พ่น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  มีคู่ฮอดหันข้างบ้าน เป็นหู้หู้ไป สวยกับบรรยากาศสวยมาก เขางานบ่าย 2ค่ะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่ง เออแมน เออแมนค่ะ เที่ยงครึ่ง ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ จังว่าค่ะ ขนาดผู้เฒ่าฉีดพระเจ้ายังบ่เจ็บบ่ปวดแม่ขวัญฉีดแล้วแบบโอ้โหปวด แขนยกบ่ขึ้นไหมค่ะ คือแขนแม่ขวัญฉีดข้างขวา ขยับบ่ได้เลย ขยับแล้วก็ปวด ขยับปวด เมื่อคืนโอ้ย นอนพลิกกะโอย นอนพลิกกะโอย นอนยากนอนซ่า แต่ว่าช่วงตอนนี้ไข้แน่ค่ะ อาการปวดถือว่าลดลง อาการปวดถือว่าลดลงแล้ว ปวด อู้ ท่วมค่ะ โคตรนั่งขายาวๆยังวะ <laughs> ลีโอลีโอ kom Kom hit เฮามายางลุยหิมะออกไปเนี่ย งัว พูด หาวเป้งหาวเป้งไปที่สุดเลียว kom มึงเนี่ยค่ะหูหิมะพระเจ้าเฮ็ดเจาะหูยาง เป็นคู่เป็นคู่กันมาห้อยแม่ขวัญ ยางมา ลึก ทวนทวนอยู่ลีโอก็ได้ ช่วงนี้ก็จะงามแน่ค่ะ เพราะว่าหิมะตกลงมาข้างยอดไม้เนี่ย ขอบคุณหลายๆค่ะ เขาก็ว่าโอ้ บ่าย 2ก็ไปเฮ็ดงาน ถ้าเฮ็ดงานเช้านี่มันได้ลาค่ะ แต่ว่าเฮ็ดงานบ่ายก็เลยว่ามันคือสิไคแน่แล้วล่ะว่าซั่นดอก แต่ว่าแขนยังยกบ่ขึ้นยกแล้วก็ปวดนะคะ มันก็พอทนได้อยู่ ลีโอลีโอ ไอ้ซ่า โอ้ยแล่นนำลีโอก่อน นี่มาค่ะหิมะหูหิมะ หนาหนา มีแบบว่าอัน ฝนตกลงมาซื้อด้วยค่ะ มันเลยหยุบลงมาแน่ หอบแฮก เมืองขาวๆค่ะ เป็นหิมะเกาะทั้งต้นไม้ แดดก็ออกค่ะ แดดก็ออก หิมะจะแบบเกาะต้นไม้ขาวๆเลย อันฉีดวัคซีนค่ะ คุณพี่เครือวันฉีดวัคซีนมากค่ะ เลยแบบปวดเป็น ขยับไม่ได้นะคะ ปวดเป็นปวดกล้ามเนื้อลีโอ Kom นี่ kom ยังสิแลนเขาป่าลีโอ สิแลนล่าสัตว์ ต้องเอื้อนไว้ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ สวยค่ะ งามงามงามคักอยู่ แม่ขวัญก็ว่าเนี่ยย่ำหิมะตกแล้วมันมาค้างทั้งต้นไม้ บางเทื่อตกแล้วมันบ่ค้างเด้อค่ะ ถ้าหิมะบ่เบาบางเทื่อเป็นหิมะหนักสวัสดีค่ะ คุณน้ำฟ้า บ่หนาวปานใดค่ะ <laughs> ประมาณ-6แต่ว่ารู้สึกเหมือน-10อย่างเงี้ยเสีย เพราะว่ามีแดด ถ้าบ่มีแดดก็จะเยอะกว่านี้ลีโอลีโอ นี่ Kom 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 ซ่าซ่า ซ่าเป็นตาหน่าย เพิ่งมาแดดออก บ่ละลายค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมัน ติดลบ นี่ค่ะเทิงหลังคาก็กองอยู่-6ค่ะ แต่ว่ารู้สึกเหมือน-9 -10จังสิค่ะ พยากรณ์อากาศบ้านนี้สิมี อุณหภูมิเท่าใดแล้วก็รู้สึกเท่าใด แฟนแม่ขวัญนะ ตักหิมะ ว่างงานตักหิมะ <laughs> เฮ้เฮ้ คน หาวที่สุดในชีวิต <laughs> ตรงนี้
Hon och koppla honom, sa Anders. Annars kanske han kör på honom.
<laughs> Ja.
Var har du varit i skogen?
Nej, bara gå ut och baksida och kom hit.
Jaha. Ja, ja. Jag bad Anders göra parkeringsplatser här.
<laughs>
För att vi ska göra parkeringsplatser där sen, så det finns två.
Jaha. Ja, ja, det är bra.
Och det är mer bilar här nu, vet du.
Ja, precis.
Mm. Vilken fin kamera då. Vad är det för kamera?
Ja, det är iPhone.
Är det iPhone?
iPhone 11, ja, ja.
11. Du har det finaste!
Nej, inte ni.
<laughs> Nästan.
Ni då, ja, nej.
Är det ytterligare en nu?
Nästan nytt.
Fast den där är ju fin att filma med.
Ja.
Och så är det handtaget med.
Ja, precis. Det är first stable.
Jättebra.
Ja, stativ.
Stativ, ja.
Ja.
Ja,
Mm. Mm.
jättefint.
Jag ska gå med mina doggisar nu.
Ja.
Alltså, Stina gick, såg du henne där? Hon gick upp, jag ska gå med henne, men hon gick upp till skogen nu.
Aha.
Ja.
Vad kommer du?
Va?
Kommer du ute, från ute eller?
Ja, jag ska gå ut nu med hundar. Jag ska hämta mina hundar bara.
Aha, Var är de?
Ja. Inne. Jag gick bara ut och fixade det här först och sen ska vi gå lite.
<laughs> Ja, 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 vi ses så.
Ja.
Hej då. เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆคุณอรุณี ฮาย โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ คุณพี่เครือวันสวัสดีค่ะ คุณณัฐการสวัสดีจ้า ปวดเลี้ยวหาวเลี้ยวมากหลายหาวดองดองดอง โอ้เยอรมันอุ่นแล้วบ่คะทั้งผล ทั้งพี่ยังหนาวอยู่เบิ่ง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 เลี้ยวเลี้ยวมุดหิมะมาหนานี่ม่อมเลย เลี้ยว เลี้ยว คำนะ เลี้ยว เลี้ยวคำ พ่วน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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งหนาหูเหอ หิมะเต็มไปหมดเอาแบบ เอาหนาได้จุ่มลงไปในหิมะเลย ม่วนม่วนคัก แม่ขวัญเคยอยู่ห้องเทิงๆ สวัสดีค่ะ คุณเอ็มออนสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะอาจารย์นิพรสวัสดีค่ะพาเอาหิมะมาให้ชมกันคือเก่าค่ะ แม่ขวัญต้มเอ็นแก้วไว้เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่ง ต้มเอ็นแก้ว หัวก็พอค่ะหาเอ็นแก้วหัวก็พอ ให้ฝรั่งกวาดหิมะ รถ พูด ทวนทวนทวนเข้าไปทางในเลี้ยว เลี้ยวเป็นหมาล่าสัตว์ค่ะ <laughs> เข้าไปล่าสัตว์ทางใน นี่ขาวๆโพ้นๆหิมะลงเมื่อคืน เป็นหิมะเบาๆ กวาดแล้วแล้ว บ่ ลืมว่าสิจกอันนั้นขึ้นให้ฝรั่งก็ลืม บรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ เที่ยงครึ่งค่ะตะเว็นอยู่ประมาณนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้กลางเว็นก็เริ่มยาวขึ้นแล้วค่ะ แต่กลางเว็นยังเริ่มยาวขึ้นแล้ว อากาศก็จะสวยๆประมาณนี้ โอ้อยากแบ่งให้ค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์นิพนธ์ อยากแบ่งให้มากๆลีโอชอบหิมะมากหายเข้าไปในป่าหิมะเหรอคะ <laughs> หาดมกลิ่นมันจะมีพวกสัตว์ป่าหยังออกมานำหมู่นี้จ้ะ บางเทื่อกวางก็แล่นน้อยๆๆนำหมู่นี้แหละ กวางน้อย ว้า หาวเป้ง จั่งซี้ก็จะเป็นกองที่แบบเขากวาดหิมะขึ้นไปกองไว้ อุ้ย ในเมืองนี่ต้องแบบรถ 10 ล้อขนแล้วค่ะ อันนี้อยู่บ้านนอกมันที่ว่างมันหลายเนาะ ในเมืองบ่มีที่ว่างค่ะ เขาก็จะขนกัน แบกกัน แบกกันออก แม่ขวัญก็เริ่มร้อนแล้ว <laughs> มาแป๊บๆ ร้อน โอเคค่ะ มื้อนี้คุยกัน เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งหิมะกัน พอหอมปากหอมคอ ช่วงนี้น้ำหนักบวมมาก <laughs> บวมมากถึงมากที่สุด โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนค่ะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพค่ะ สำบายดีสุผู้สุคน กินข้าวแซ่บนอนหลับ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย สำบายดีค่ะ